ท่านผู้ชมพามาดูต้นกล้าทุเรียนค่ะท่านผู้ชม ต้นกล้าทุเรียนบ้านพี่แพทนะคะ บุคคลต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงตำบลบุงค้าค่ะ ต้นทุเรียนค่ะ เพื่อนเอามาเป็นถุงนะคะ ก็มาอนุบาลใส่ต้นนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีต้นอันนี้ด้วยนะคะท่านผู้ชม กระท่อมพืชยอดฮิตค่ะ มะเขือก็มี ดอกไม้ก็มีค่ะท่านผู้ชม ดอกกุหลาบค่ะท่านผู้ชม ดอกกุหลาบค่ะท่านผู้ชม ดอกใหญ่มากเลย หอมค่ะท่านผู้ชม ต้นสิรินธรวลีนะคะ ท่านผู้ชม สวยมากเยอะมากค่ะท่านผู้ชม อุ้ย อะไรคะเนี่ย มะนาวอะไรอ่ะ มะนาวอะไรท่านผู้ชม มะนาวไร้เม็ดเหรอคะ ว้าว มะนาวไร้เม็ด ป๊าด บักนาวไร้เม็ดค่ะท่านผู้ชม มะนาวไร้เม็ดนะคะ อุ๊ย ผักอีเลิศก็มีค่ะท่านผู้ชม ข่าก็มีนะคะ นี่เป็นคลองไส้ไก่เลี้ยงปลาได้นะคะ ว้าย ว้าว มะนาวไร้เม็ดค่ะท่านผู้ชม มันจะยาวๆเหมือนมะม่วงนะคะท่านผู้ชม ว้าว มะนาวไร้เม็ดค่ะท่านผู้ชม มะนาวไร้เม็ดค่ะท่านผู้ชม ว้าว มีชะอมด้วยค่ะท่านผู้ชม มะพร้าวก็มี ใบยอก็มีค่ะท่านผู้ชม ใบยอสะเดานะคะ พาดหลายแท้ ต้นสิรินธรวลีก็มีค่ะท่านผู้ชม ดอกไม้สวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม สำหรับป้าพันล่าขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าพันล่าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ